Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT ปี 2017 PPV แบรนด์รองที่ราคาถูกกว่าป้ายแดง 600,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับสีน้ำตาล Deep Bronze นะคะ สีเดิมจากโรงงานไม่มีรอยถลอกไม่มีหินกระเทาะเลยค่ะ คันนี้ได้ยาง AT ปี 2022 เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ ดอกเบี้ย 2.99% นานถึง 7 ปีตลอดอายุสัญญากันไปเลยค่ะ
รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ นิ้งจากณัฎฐาออโต้นะคะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นิ้งอยู่กับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT ปี 2017 PPV แบรนด์รองที่ราคาถูกกว่าป้ายแดง 600,000 บาทค่ะ ภายในจะสวยแค่ไหน ออปชั่นจะเป็นไงตามนิ้งมารับชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ กระจังหน้าสีเงินตัดด้วยโครเมียม สภาพโดยรวมดูดุดันมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่สีนะคะ สีเดิมจากโรงงานไม่มีรอยถลอกไม่มีหินกระเทาะเลยค่ะ มากันที่ล้อนะคะ คันนี้ล้อแม็กสีเงินเดิมๆจากโรงงานค่ะ รัดด้วยยาง 26560 R18 คันนี้ได้ยาง AT ปี 2022 เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะสภาพล้อแม็กนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ด้วยความเป็น PPV นะคะ จะมีบันไดเสริมข้างมาให้พร้อมเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงค่ะ มือจับประตูนะคะ เป็นแบบ smart keyless ค่ะ สามารถล็อกหรือปลดล็อกโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยค่ะ เรามาดูที่แผงข้างนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนสีดำตัดด้วยมือจับโครเมียมสีเงินค่ะ สภาพโดยรวมดูสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะโครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกดทับนะคะ มาต่อที่ประตูบานถัดไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานค่ะ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกดทับค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีน้ำตาล Deep Bronze นะคะ สภาพโดยรวมดูลงตัวมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบสไตล์ Pajero นะคะ มีระบบความปลอดภัยคือกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ สภาพโดยรวมดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ มียางอะไหล่มาให้แล้วค่ะ เจ้า Pajero คันนี้นะคะ เป็นแบบ PPV 7 ที่นั่งค่ะ แต่ยังเหลือพื้นที่เก็บของอีกเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าท่านใดที่จะต้องการขนของเยอะๆนะคะ สามารถดึงสลักตรงนี้นะคะ สามารถพับเบาะไปได้เลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์ครางน้ำเดิมๆจากโรงงานค่ะ น็อตนะคะไม่มีไขไม่มีแกะ สภาพโดยรวมดูสมบูรณ์มากๆค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ ฝาถังน้ำมันค่ะ อยู่ด้านเดียวกับผู้โดยสารนะคะ รองรับน้ำมันดีเซลค่ะ มาที่ประตูบานถัดไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีข้นไม่มีทำสีกดทับค่ะ ประตูบานถัดไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนสภาพดูใหม่มากๆค่ะ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกดทับนะคะ เราดูกันมารอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ เจ้า Pajero คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีค่ะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะคะ สะอาดสะอาดไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มๆเลยค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะน็อตไม่มีไขไม่มีแกะค่ะ คานหน้านะคะ รูกลมเรียงตัวสวยๆเลยค่ะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับแน่นอนค่ะ การันตีว่าคันนี้โครงสร้างเดิมๆทั้งคันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยค่ะ เจ้า Pajero คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะนั่งคู่หน้านะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ คอนโซลหน้านะคะสะอาดสะอาดนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะคะ แอร์นะคะเป็นแบบออโต้ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีที่วางแก้วมาให้พร้อมด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ เป็นแผงควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ทางด้านขวานะคะมี cruise control นะคะ สามารถควบคุมความเร็วได้จากตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะมี paddle shift มาให้พร้อมด้วยค่ะ มาต่อกันที่ขวามือของนี้นะคะ เป็นแผงควบคุมกระจกค่ะ ทางด้านคนขับนะคะ เป็นแบบออโต้ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ push start นะคะ เดี๋ยวนี้จะลองพาไปนั่งเบาะหลังกันดูนะคะ ว่าจะสบายแค่ไหนค่ะสำหรับเบาะแถวที่ 3 นะคะ คนตัวเล็กๆอย่างนี้ก็สามารถนั่งได้ค่ะ มีที่วางแก้วมาให้พร้อมนะคะ มีแอร์มาให้ตรงนี้ด้วยและที่สำคัญนะคะยังมี power outlet นะคะมาให้ด้วยนะคะ ครบมากๆจริงๆค่ะ คันนี้นะคะมีหน้าจอมาให้นะคะสำหรับดูหนังฟังเพลงได้นะคะ มีแอร์ทุกแถวเลยนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเลยค่ะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ ดูกว้างขวางมากๆเลยค่ะ เจ้า Pajero คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไปกันแบบครอบครัวใหญ่ๆค่ะ 5 คน 7 คนนี้นั่งแบบสบายๆเลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport PPV ที่ราคาถูกกว่าป้ายแดง 600,000 บาท วันนี้นะคะ นิ้งมาขายเพียงแค่ 769,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ ดอกเบี้ย 2.99% นานถึง 7 ปีตลอดอายุสัญญากันไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นิ้งลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.